ในยุคต่อไปนี้นะมันจะมีคนอยู่สองประเภท คนประเภทแรกคือคนที่โดน เอ ไอ แย่งงาน คนประเภทที่สองก็คือคนที่สามารถสั่ง เอ ไอ ให้ทำงานและทำเงินได้ และคนประเภทที่สองอยู่กับเราแล้วครับ ตอนนี้ตบมือหน่อยครับ คนนี้สามารถสั่ง เอ ไอ ให้ทำงานและทำเงินได้
ใช่ค่ะอาจารย์ ซึ่ง
อืม
อ่า สิ่งที่เกิดเนี่ยหนึ่งเกตกนกเชื่อว่า เพราะได้รับพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากเป่ามหาระงับบัณฑิตเสกศาสตร์นะคะอาจารย์ มันทำให้พลังภายในเนี่ย
สาธุ
มันทำให้พลังภายในเนี่ย
สาธุ
มันค้นหาอยู่ตลอดว่า เราจะทำยังไงนะ ทำไมมองไปทางไหนมันมันเป็นสภาวะของถ้าผู้รู้ ที่เขารู้เรื่องของ อ่ามันนี่ในอากาศนะคะอาจารย์
อืม
เขาลอยตัวอยู่ได้ ซึ่ง ซึ่งสิ่งที่ อ่าหนึ่งเกตกนกเชื่อและศรัทธาแล้วเห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็เห็นผลเป็นอัศจรรย์ คือตัวอย่างที่อาจารย์ ทำให้เห็นค่ะ คือ สิ่งที่อาจารย์ทำไม่ว่าจะเป็นการ ไลฟ์ครั้งแรก ที่ไม่มีใครดูเลย แล้วก็การเริ่มต้น ในการตัดสินใจศึกษาสิ่งนั้นๆ แล้ว เป้าหมายไม่เปลี่ยนระยะเวลา จะเป็นเครื่องพิสูจน์ก็คือสิ่งที่อาจารย์เห็นและประสบความสำเร็จ ในการศึกษาศาสตร์ภูมิปัญญาค่ะ กี่ปีอะคะอาจารย์ ในสิ่งที่ทำ
อ๋อ
แล้วก็ก้าวเดินตลอดไม่ว่า หนทางในการก้าวเดินจะ มีอุปสรรค ในบางครั้งแล้วก็โรยด้วยกลีบกุหลาบในบางครั้งแต่สิ่งที่เห็นในตอนนี้
อ่า ก็รวมๆแล้วก็เกือบสิบปีแล้วนะเกือบสิบปีแล้ว
ค่ะ
ที่อาจารย์เริ่มแบบงมเข็ม
แต่สิ่งที่ท่านทำให้เห็นนะคะ ค่ะ สิ่งที่อาจารย์ทำให้เห็นคือตอนนี้ท่านอาจารย์สำเร็จ ถือว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ และตอนนี้ สิ่งที่ ท่านอาจารย์ได้เจอกับท่านอาจารย์อภิชาติซึ่งเป็นครู ผู้ให้ในเรื่องของ อ่าการอยู่กับ เอ ไอ เกือบยี่สิบปีนะคะเมื่อผู้รู้ทั้งสองศาสตร์มารวมกันมันเกิดความสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะสิ่งที่หนึ่งเกตกนกภาคภูมิใจแล้วก็ยินดีที่จะก้าวเดินแล้วก็พัฒนาตัวเองไม่หยุดนะคะแล้ว ก็คือในเรื่องของทุกสกุลเงินทั่วโลกที่อาจารย์อธิษฐานในวันจุดเทียนคำนะคะ น้อมรับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ค่ะ ทุกท่านก็ขอให้ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ สิ่งที่คำอธิษฐานทุกอย่าง มันจะเห็นผลหรือประสบความสำเร็จ มันต้องดูภาคปฏิบัติของเราด้วยว่าเราเปิดรับไหม เราอธิษฐานทุกวัน
อืม
แต่ไม่เปิดรับเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ
อืม
สิ่งที่นางเกกนกได้รับแรงบันดาลใจตรงนี้มาก็คือสิบปีที่แล้ว
อ่า
ครูบาอาจารย์ที่ท่านคายแก้วมณีให้ ท่านบอกว่า ผู้ที่จะลอยตัวอยู่ในโลกใบนี้ได้ในอนาคตคือมันนี่ในอากาศ พวกเจ้าอ่ะสามารถทำได้ แล้วก็มีมากมาย ก็มาพิจารณา เอ๊ะ มันคืออะไร คืออะไร แต่มันมา มันมาโป๊ะเชะหรือว่าเห็นเป็นเรื่องจริงก็ต่อเมื่อได้มาพัดปัดเป่าเยียวยาด้วยศาสตร์วิชาเป่ามหาระงับของอาจารย์ค่ะ มันทำให้พลังภายในของเราเนี่ย มันสว่างและมองเห็นแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราศึกษาเรียนรู้แล้วซึ่งท่านอาจารย์อภิชาติท่านก็ประสบความสำเร็จมาแล้วคือแปดวันล้าน อันนี้เป็นเรื่องจริง
แปดวันล้านหนึ่งอืม
ถาวรก็ สี่วันแสน อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะอาจารย์
อืมอืมฮึ
ค่ะ ค่ะ
คือมีคนทำได้แล้วครูบาอาจารย์ท่านทำให้เห็นแล้ว
ก็ ใช่ค่ะ
นะว่าถ้ารู้วิธีการนี้ใช้เครื่องมือนี้เป็นมันสามารถที่จะทำหนึ่งสองสามสี่ห้าได้นอกนอกจากเรื่องนอกจากเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องการเสกเงินกลางอากาศหรือดึงเงินกลางอากาศมาเข้ากระเป๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ คือ
wallet ทางเขาเรียกว่าออนไลน์หรืออะไรได้เนี่ยตอนนี้เศรษฐีเกตกนกยังสามารถสั่ง เอ ไอ ได้ด้วย
ใช่ค่ะ สั่งให้
สั่งอะไรบ้างสั่งสั่งอะไรบ้าง
วาดภาพ พัดปัดเป่าเยียวยาด้วยศาสตร์วิชาเป่ามหาระงับของอาจารย์ค่ะ มันทำให้พลังภายในของเราเนี่ย มันสว่างและมองเห็นแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเปิดโอกาสให้ตัวเองได้คุณค่ามหาศาล ซึ่งท่านอาจารย์อภิชาติท่านก็ประสบความสำเร็จมาแล้วคือแปดวันล้าน อันนี้เป็นเรื่องจริง
แปดวันล้านหนึ่งอืม
ถาวรก็ สี่วันแสน อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะอาจารย์
อืมอืมฮึ
ค่ะ ค่ะ
คือมีคนทำได้แล้วครูบาอาจารย์ท่านทำให้เห็นแล้ว
ก็ ใช่ค่ะ
นะว่าถ้ารู้วิธีการนี้ใช้เครื่องมือนี้เป็นมันสามารถที่จะทำหนึ่งสองสามสี่ห้าได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือ
นอกนอกจากเรื่องนอกจากเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องการเสกเงินกลางอากาศหรือดึงเงินกลางอากาศมาเข้ากระเป๋า wallet ทางเขาเรียกว่าออนไลน์หรืออะไรได้เนี่ยตอนนี้เศรษฐีเกตกนกยังสามารถสั่ง เอ ไอ ได้ด้วย
ใช่ค่ะ สั่งให้
สั่งอะไรบ้างสั่งสั่งอะไรบ้าง
วาดภาพ สั่งให้วาดภาพ สั่งให้ร้องเพลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนเนี้ย สั่งให้เขา หาสรรพคุณ ที่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรโอสถทิพย์ตัวใหม่ที่หนึ่งเกตกนกกำลังจะ ผลิตตอนนี้ก็คือ น้ำมันมะกรูดค่ะ น้ำมันมะกรูดสกัดร้อนสกัดเย็นค่ะอาจารย์เพิ่มมาอีก คือน้ำมันเกสรบัวหลวงนี่ก็เกิดจากแรงบันดาลใจที่ได้รับมาจากภาคทิพย์แล้วก็มาได้เจอท่านอาจารย์ปู่ไตได้สร้าง
โอ้โห
ผลิตเป็นที่สำเร็จไปหนึ่งผลิตภัณฑ์ และก็เป็นน้ำบัวโอสถทิพย์ที่เป็นสีเหลืองนะคะ
อ่าเป็นสินค้าโอท็อปด้วยหรือเปล่าตอนนี้
สรรพคุณ ใช่ค่ะรับรับได้รับตาสัญลักษณ์ของโอท็อปเรียบร้อยนะคะและที่สำคัญนะคะสรรพคุณบอกเลยว่าครอบจักรวาลนะคะเหตุเพราะอะไรคะเชื่อว่าเพราะพลังในการปรุงการสร้างแล้วก็สวดพระคาถาเป่ามหาระงับค่ะอาจารย์ ลงไปด้วยนะคะค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะแล้วก็
อ่าแล้วตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ทุกวันเนาะ
เรียนเรียนค่ะอาจารย์ยังเรียนอยู่ทุกวันตอนนี้กำลัง เข้าไปรู้ ชัดเจนในเรื่องของ แพลตฟอร์มที่อยู่บนบล็อกเชนที่ ท่านอาจารย์อภิชาติเป็นผู้สร้างเองแล้วก็หนึ่งเกตกนกกับหมอลำหมอเป่าได้รับสิทธิในการเปิดโอกาสให้ตัวเองที่ท่านอาจารย์เชิญเป็น
ว้าว
ผู้ร่วมสร้างแพลตฟอร์มตัวนี้นะคะ
อืม
ซึ่ง
<coughs>
เป็นแพลตฟอร์ม กระจายอำนาจกระจายรายได้ทั่วโลกนะขอให้ทุกท่านเปิดใจค่ะอาจารย์
ว้าว ว้าวว้าวมาก
ขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็
อันนี้เอ่อขออนุญาตนะคือเศรษฐีเกตกนกเนี่ย อ่าอยู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ อ่าเรียกว่าการศึกษาเนี่ย อันนี้ไม่ไม่ได้วัดคนที่ว่าเขาจบสูงจบปริญญาตรีโทหรืออะไรนะ แต่ว่าเขามาเริ่มเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ เรื่อง ไอ ที เรื่องอะไรเนี่ยเริ่มเรียนรู้มาตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อก็ช่วงโควิดนะคะอาจารย์
อ๋อ
ช่วงโควิดนะคะอาจารย์พอเกิดโควิดเนี่ยทุกคนมันจะโดนน็อกอยู่กับบ้านไปไหนไม่ได้และที่สำคัญแต่รายจ่ายอ่ะมันเกิดขึ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วจะทำยังไงเราถึงจะรอดได้อะคะอาจารย์
อืม
มันก็เลยทำให้ ต้องค้นหาและที่สำคัญต้องขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลขอบคุณชาวทิพย์ที่มาแจ้งให้หนึ่งเกตกนกได้รู้ในนิมิต
อืม
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจเปิดรับในสิ่งนั้นนะคะอาจารย์แล้วก็มีความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะคะส่วนตัวมากแล้วก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือ
อ่า
เชื่อว่า มันนี่ในอากาศคือทรัพย์ของเมืองบาดาลนะคะ
สุดยอดสาธุมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็เชื่อและอาจารย์ก็ พยายามที่จะ ดึงมันนี่กลางอากาศเนี่ยมา <laughs> อยู่ มาใช้อยู่ตลอดเวลานะ เป็นเวลา
อาจารย์ทำได้ค่ะทำได้โดยค่ะทำได้ทำได้โดยที่ถ้าใครไม่มองนะคะ
สิบกว่าปีแล้ว
ว่าอาจารย์ทำอะไรและสิ่งที่ ได้รับคืออะไรนะคะมันคือมหาศาลใดมันต้องได้รับสิ่งนั้นตอบแทนแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ถึงไม่เอาไม่เอามันก็ได้ค่ะอาจารย์
ถูกต้อง
มันก็เลยเป็นมันก็เลยเป็นเป็นตัวอย่างอะค่ะอาจารย์แล้วก็ล่าสุดทำไมถึงทุ่มเทตอนนี้ไม่ค่อยได้เข้าห้องไลฟ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามีชาวทิพย์นะคะก็มาว่ามีชาวทิพย์นะคะก็มาบอกด้วยเสียงอันดังว่า ท่านอาจารย์ปู่ไตท่านทำหน้าที่ท่าน แล้วเจ้าล่ะทำหน้าที่ของเจ้าหรือยัง ค่ะท่านมาบอกแบบเนี้ย แล้วก็เออใช่เนาะ
อืม
ใช่เราทำหน้าที่ของเราหรือยังค่ะก็เลย เต็มร้อยนะคะตอนนี้ เปิดรับ สิ่งมหัศจรรย์สำหรับหนึ่งกิจกนกบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะอาจารย์
โอ้ สาธุสาธุสาธุ
ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณความเชื่อยิ่ง ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่า สิ่งที่เราภาวนาทุกวันเมื่อถึงเวลามันจะเกิดขึ้นเองอัตโนมัติ
มีแต่เจริญไปข้างหน้ามีแต่ปังไปข้างหน้า
สาธุสาธุค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสาธุสาธุนะแล้วก็อ่าทีนี้มีพี่น้องที่ฟังอยู่นะ พี่น้องที่ฟังอยู่ที่สนใจอยากจะเรียนเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ ไอ ที อ่าเรื่องของเทคโนโลยี อ่าความรู้ต่างๆนะที่กำลังดูไลฟ์อยู่เนี่ยนะ ให้ติดต่อเศรษฐีเกตกนกนะ ถ้าสนใจอยากเรียนอย่างเศรษฐีโคชสุขเนี่ย มีเวลาไหมช่วงเย็นหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มสองทุ่มครึ่งเนี่ย ไปเข้าห้องเรียนห้องซูมนะ ซึ่งท่านอาจารย์อภิชาติเนี่ยท่านถ่ายทอดวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้ท่านก็ส่งข้อความมาแล้ว วันนี้หัวข้อเรียนเรื่องนี้ท่านทำโครงการโปรเจกต์ เก้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ยก็คือ เก้าสิบ วัน ที่เลยนะ ท่านมีเวลาสละเวลาเนี่ยเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสละเวลาเรียนวันละชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอ่ะ พัฒนาตัวเองสิ อย่ารอแต่ให้ปู่ย่านาคีนาคา เทวดาเอาทรัพย์บาดาลมาให้ คุณต้องเปิดกระเป๋ารอด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่า อ่า
จริงๆค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากๆนะคะ
อ่านี่เศรษฐีบุษกรด้วยนะติดต่อพาเข้าห้องเรียนใครทำซูมไม่เป็นก็เนี่ยถามเขาเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ย อ่า เออบางทีบางคนเนี่ยอาจารย์เห็นเนี่ย มัวแต่ว่า แบบว่าหลักลอยคอยงานสังขารเสื่อม รอเทวดารอปู่พญานาคประทานทรัพย์ ไม่ได้ทำอะไรแล้วจะเอาเงินมันจะมาจากไหนปู่ก็บอกไอ้โง่ไอ้ลูกหลานโง่ มึงไม่เปิดกระเป๋าตังค์แล้วปู่จะเอาโยน โยนกระเป๋าไปให้มึงได้ยังไง <laughs> อ่ะปู่ก็อยากจะช่วยมึงแต่มึง มึงไม่เล่นเพื่อนบ้านมึงไม่ตำไทยตำน้อยแล้วปู่จะช่วยมึงได้ยังไงไอ้โง่ เออ <laughs> อย่าให้ปู่ท่านอารมณ์เสีย <laughs> อ่าเรียนรู้ไว้
ขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์กำลังใจค่ะกำลังใจแล้วก็พลัง
เรียนรู้ไว้ อ่าอย่างเนี้ยเศรษฐีเกตกนกเนี่ย เอ้ยสั่ง เอ ไอ ได้แล้วสั่ง เอ ไอ เป็นแล้วเอาสั่งให้ทำภาพแบบนี้หน่อยอ่าขอนางแบบสวยๆถือ Product ผลิตภัณฑ์นะน้ำมันบัวโอสถทิพย์อ่าแล้วก็คลิปออกทำพูดอย่างนี้อย่างนี้นะ เศรษฐีเกตกนกเศรษฐีบุษกรทำเป็นแล้วครับทำให้ เอ ไอ นะทำคลิปเล่านิทานโน่นนี่นั่นแล้วก็เมื่อคนเข้าไปดู นะอ่าก็ได้ตังเข้าบัญชีอ่าทำให้ เอ ไอ ทำเพลงนะ ทำเพลงแต่งเพลงขึ้นมาช่วยหน่อยแต่งเพลงเนี่ยอยากแต่งเพลงเกาะเศรษฐีอาสมโรคยาเนี่ย มันทำให้เฉยเลยนะ อ่าแล้วก็ทำดนตรีให้หน่อยสั่งไม่ต้องไปจ้างแกรมมี่ไม่ต้องไปจ้างมนแคนแก่นคูณและเขาเหล่านี้ทำเป็นแล้วนะฮะ นั่งอยู่เฉยๆไม่เกิดประโยชน์นะฮะ มีเวลานะสละเวลาเรียน สละเวลามา อ่าดูข้อมูลนะเฮ้ย แล้วเราอย่าไปโทษว่าเศรษฐกิจไม่ดีอย่าไปโทษว่าสงคราม ช่วงอ่าอย่าไปโทษอะไรทั้งสิ้นลุกขึ้นมา เรียนรู้ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นสำหรับการเรียนรู้นะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะ ขอบคุณเศรษฐีเกตกันหน่อยนะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ถ้าทำได้มันสนุกนะมันสนุกมันสนุกแล้วคุณจะไม่อยากตุยเลย อาจารย์บอกเลยว่าต่อให้คุณแก่อายุแปดสิบ <coughs> ต่อให้คุณอายุเก้าสิบถ้าคุณใช้เครื่องมือพวกนี้เป็นน่ะ คุณมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ ทุกวันนี้ เอ ไอ อ่ะเขาสั่งให้ เอ ไอ ขายแทนแล้ว พวกคุณไปอยู่ไหนมาทุกคนมีโอกาสแล้วอาจารย์ทำให้เห็นนะอาจารย์ทำให้เห็นเลยว่า นะเสกเงินกลางอากาศ ดึงดูดเงินกลางอากาศอาจารย์ทำมาเป็น